สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินเที่ยวสไตล์บีบอยครับ วันนี้เราจะพาไปกินตำถั่วครับ ไก่ทอด อร่อยอร่อยครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับ ตักใส่คำแรกก็รู้สึกอร่อยอร่อยครับ เผ็ดๆครับ มาดูจานใหญ่โตน่ากินครับ ตกแต่งสวยงาม ผัก มีกะหล่ำปีด้วย มีไก่ย่างด้วยหนึ่งไม้ครับ ครับ นี่ครับ ไก่ทอดชิ้นโตๆครับ เข้าบรรยากาศเข้ากันดีครับ กับเมนูส้มตำครับ เมนูง่ายครับ กินก็ไม่มีเบื่อครับ ครับ กินได้อย่างอร่อยอร่อยครับ <coughs> จานโตๆสั่งพิเศษครับ เมนูบ้านๆ อาหารพื้นเมืองครับ กินง่ายๆครับ บรรยากาศดีๆ ครับ กับข้าวเหนียวอุ่นๆครับ เข้ากันดีมากเลยครับ <coughs> เมนูส้มตำต้องข้าวเหนียวครับ ครับก็กินไปก็แซ่บถึงใจครับ ได้กินข้าวเหนียวอุ่นๆ ส้มตำ อาหารบ้านๆพื้นเมืองเราครับ กินบ่อยครับ ก็ไม่ค่อยเบื่อครับ มาเลยครับท่านผู้ชมมาชิมด้วยกันครับ อาหารอร่อยๆครับ ครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมคลิปของเรานะครับ เราจะมีคลิปนำเสนอให้ดูตลอดๆครับ ครับ กินต่อเนื่องครับ อร่อยอร่อยครับตำถั่วมันเป็นเมนูโปรดครับ กินบ่อยครับ อาหารบ้านเราง่ายๆครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับ ที่ดูคลิปวิดีโอจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อๆไปนะครับ จะหาคลิปดีๆมาให้ดูกันต่อครับ ขอบคุณครับ